หลวงตาไม่ใช่คนโง่นะ จากในสายตาคนอื่นเขาว่าเราโง่ไปซื้อน้ำผึ้งแพงๆแล้วเอาไป ให้คนอื่น แต่ผลประโยชน์อยู่ตรงไหนรู้ไหม ชาวบ้าน รายได้เขาเพิ่มเท่าตัวเลย ที่รายได้หลักของเขานี่คือน้ำผึ้ง เนี่ย เราต้องหาทางช่วยเขานะพระเนี่ย ถ้ามีสติปัญญาไม่จะไปเอาตังค์เขา ชาวบ้านน่ะตาดำๆอ่ะ เขาใส่บาตรให้กินก็บุญหัวแล้ว หลวงตาว่านะ ขนาดเขาไม่มีข้าวนะ เขายังแย่งออกมาจากครอบครัวเขาเนาะเนี่ยมาใส่บาตรให้พระน่ะ บักแดงเนี่ย ถ้าพระเรามีสติปัญญาจริงต้องมองเห็นความเดือดร้อนของเขาสิไม่ใช่ไป คิดดูนะปีใหม่เนี่ย เขาเห็นหลวงตาทำเนี่ยทั้งหมดเลยสมัยนั้น ทำพระป่ามา ทั้งตำบลนี้เงิน92 บาท เขาไม่มีอ่ะ แสวงหากันแทบเป็นแทบตาย สิ่งที่ได้ เหมือนกัน คือไม่ได้อะไรเลย ฮะ ทำไมไม่หาสติปัญญาใส่ตัวเองทำไมไม่หาศีลธรรมก็นั่นแหละถึงว่าตลกมากเลยนะเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ไปวิงวอนร้องขอพญานาคหลวงตาไม่ได้ปฏิเสธพญานาคไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะ ที่พูด พูดถึงว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นภพอันประเสริฐเป็นภพอันเลิศ ในบรรดา31ภพเนี่ย อย่าลืมว่า เทวดาชั้นไหนๆพรหมชั้นไหนๆก็ตาม ก็ไปจากคนนี่แหละคนนี่แหละ ที่ทำกาละแล้วไปเป็นไปตามกรรม ฮะ มันจะประเสริฐได้ยังไงวิเศษเหนือมนุษย์ได้ไง ฮะ แม้แต่นรกทุกหลุมทุกชั้นก็ไปจากนรกไปจากคนเนี่ย ฮะ คนเนี่ยเหมือนเป็นมัชฌิมาภพเลย ที่เลือกได้ เลือกเอานิพพานก็ได้ทำเอาได้หมดเลย พวกเทวดาทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ มนุษย์นี่ทำได้ทำเอานรกก็ได้ทำเอาสวรรค์ก็ได้ทุกชั้นเลย ทำเอานิพพานยังได้เลยมนุษย์เนี่ย ฮะ <coughs> ที่พูดเดี๋ยวว่ามันโง่ มันตลกเนี่ยก็คือ ทำไมมีโอกาสขนาดนี้แล้ว ที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นคน พบพระพุทธศาสนาพบคำสอนอันประเสริฐนี้ <coughs> จะหาโอกาสอย่างนี้ได้ที่ไหนอีกอ่ะ ไม่ได้เรื่องง่ายเลยแล้วเกิดมาเป็นคนเนี่ย ฮะ สมบัติทางโลกเนี่ยแค่อาศัยชั่วคราว ฮะ แล้วก็ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อ ตัวเองต่อคนอื่น ไม่ใช่ไปเบียดเบียนกัน แล้วมาพูดพร่ำมาเป็นคนดี ฮะ ดีเนี่ยมันต้องดีที่ใจไม่ใช่ดีที่ปาก ฮะ ไม่อายเลยคนทุกวันนี้หน้าด้านหน้าทน ดูสิมันว่ามันทำดีแต่พฤติกรรมอ่ะการกระทำอ่ะวิธีการอ่ะมันดีที่ไหนอ่ะ มันทำร้ายผู้อื่นอยู่มันจะเป็นความดีได้ไง ฮะ จริงไหม อย่ามาพูดเรื่องธรรมะเลย ขนาด ความรู้สึกตัวก็ไม่มี ใจเต็มไปด้วยความโลภ ความหลง ความอาฆาตพยาบาทเห็นไหม โทสะนั่น ฆ่ากันตายยิงกันตายยังไง ฮะ ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก ยังเรียกตัวเองว่าคนอยู่เหรอ จะปีไหนสำรวจตัวเองนะปีนี้เนี่ยวันที่2แล้วย่างเข้ามาปี66เนี่ยทางสมมติ ถ้ายังจมอยู่เหมือนเดิมแล้วชั่วกว่าเดิมนะแสดงว่า <laughs> ฮะ มันไม่ได้อยู่ที่วันที่ปีแล้วนะมันอยู่ที่พฤติกรรม ฮะ พฤติกรรมของเราเนี่ย คือกระจกเงาของความคิด ฮะ ไปแล้วคิดไปสารพัด ไม่ได้คิดไปทางนี้คิดแต่ทางโน่นแหละตำหนิไปทำร้ายคนอื่นไม่จะอยากได้ฮะแย่งกันยังอะไร ฮะ ผู้เหนือกว่า ก็มีน้ำใจช่วยผู้ด้อยกว่า เขาถึงเรียกว่าสังคมมนุษย์ มีน้ำใจ ไม่ใช่ผู้สูงกว่าไปเหยียบย่ำคนอื่นลงนะ เขาเรียกความเมตตา ฮะ ความกรุณา ฮะ มันต้องไปเอ่ยเราพูดเพราะๆนะ ฮะ คนจะหลอกโกงคนก็พูดเพราะๆนี่แหละโปรไฟล์ต้องดีเห็นไหมถ่ายกับรถหรูนี่ ฮะ เห็นไหม ฝรั่งมันไม่เห็นคนไทย ไปกราบต้นไม้ไปกราบ รูปปั้นกราบอะไรก็ไม่รู้ มันถามทำไมคนไทยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ไปทุกอย่าง แม้แต่ต้นไม้ก็ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่สัตว์พิการก็ศักดิ์สิทธิ์ จริงไหม มันถาม คนไทยก็บอกโอ้ อะไรก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนละคนไทยเขามีแต่สองศักดิ์สิทธิ์มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฮะ มีอย่างเดียวที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์คือกฎหมาย <laughs> แต่หลวงตากลับตอบว่ากฎหมายก็ศักดิ์สิทธิ์ แต่คู่ที่ใช้กฎหมายต่างหากที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันนี้มันหน้าด้านมันหน้าด้านนะ ฮะ กฎหมายนะมันศักดิ์สิทธิ์ ศีลธรรมเนี่ยมันก็ศักดิ์สิทธิ์กรรมมันก็ศักดิ์สิทธิ์แต่คนโง่ ฮะ คือว่าคนอื่นไม่รู้ไง ว่ามันฉลาดไง ฮะ ไม่รู้มันจะเอามาอะไรมากมายขวนขวายมา เชื่อไหม ที่หลวงตาเคยพูดให้ฟังว่า ตอนหลวงตาไปอยู่ภูทำนก ตำบลพังแดงเนี่ย ครอบครัวหนึ่ง5-6 คนพ่อแม่ลูก ปีหนึ่งเขาทำหยอดข้าวตามภูเขาเนี่ย ได้แค่3 4 5 กระสอบปุ๋ยข้าวเปลือกนะ แล้วเขาก็ตำครกมือกิน ฮะ แต่มองกลับไป อยู่กรุงเทพ กินมื้อละหมื่น 20,000 มื้อละสายหมื่น มื้อเดียวนะกินข้าว แต่พวกนั้นกลับ ไม่มีข้าวจะกิน เฮ้ย ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ และคนที่อยู่ในเมืองกลับเข้าไปเนี่ย สมัยนั้นนะ ชาวบ้านนะ รายได้เขาเนี่ย มาได้มาจากไหนรู้ไหม บ้านพังแดงเนี่ยบ้านใกล้เคียงเราแถวนั้น ที่ทำเงินให้เขาได้ปีต่อวันปีหนึ่งมีครั้งน้ำผึ้ง ป่า ซึ่งน้ำผึ้งป่านี่นะ กูว่าขวดละพันก็น่าซื้อเขาอยู่นะบ้านนะ กว่าจะได้มาเสี่ยงชีวิตนะ แพงมากเลยนะ ทั้งโดนต่อยทั้งจะตกต้นไม้ตายอ่ะ หลวงตาเห็นแล้วขวดละหมื่นกูกล้าซื้ออยู่นะไปเห็นตอนเขาไปตีผึ้งเอาผึ้งอ่ะ อยู่สูงมาก แต่พ่อค้าที่เขาไปซื้อในเมืองเนี่ยกลับไปซื้อขวดละ70 บาท80 บาท ทั้งที่มาขายอยู่ข้างล่างใน200 300น้ำผึ้งแท้นะ น้ำผึ้งเดือน 5เนี่ย หลวงตาเป็นเจ้าวาดภูทงนกหลวงตาก็เลยโอ้ จะทำยังไงนะ หลวงตาก็เลยไปหาเพื่อนที่เมือง ฮะเข้าไป เฮ้ย มึงลงทุนให้กูหน่อยวะ จะทำอะไร กูจะรับซื้อน้ำผึ้ง จะใช้เงินเท่าไหร่บอกไม่รู้เหมือนกันให้กูซื้อแต่ว่ามึงเป็นคนจ่าย หลวงตากลับมาเพื่อนตกลงแล้วกลับมาวัดป่าภูทนก หลวงตาประกาศเลย รับซื้อน้ำผึ้งขวดละ150 บาททั้งหมดเลย เขาว่าโอ้พระ หลวงตาเลยซื้อน้ำผึ้ง แพงครึ่งต่อครึ่งนะ เขามาขายหลวงตาหมด ฮะ โอ้ยพระอะไรคือน้ำผึ้งเขาบอกรับซื้อหมดเลยนะ ตอนนั้นอยู่กับหลวงพ่อสุเทพเนี่ย เจ้าวัดทำใส่ยังอยู่นะถามดูได้เลย หลวงตารับซื้อน้ำผึ้งเลย ขวดละ150โอ้ยทำตำบลมาขายพ่อค้ามาซื้อทีเนี้ย ไม่มีน้ำผึ้งนะเขามาขาย เอาไปมามันก็ต้องรับซื้อราคาเดียวกับเรา มันก็ไม่มีน้ำผึ้งมาไปส่งลูกค้า มันก็เลยซื้อขวดละ150เราได้น้ำผึ้งโอ้ เต็มคันรถเลยนะ เราก็ จ้างรถเขาอะจ้างปิกอัพเขาเหมา ไปเอาน้ำผึ้งไป เราไปส่งวัดปากกุงเมื่อสมัยก่อน วัดโน้นวัดนี้ที่ครูบาอาจารย์ไปถวายท่านไม่ได้ขายหรอกแต่คนก็พูดอะมั่ว รู้ไม่จริง คิดว่าหลวงตาขายน้ำผึ้งนะ ใครพูดได้ยินนะได้ยินครูบาอาจารย์รุ่นเดียวกันนะมาพูดว่าหลวงตาขายน้ำผึ้ง บอกชื่อด้วยเดี๋ยวจะจับมา สัมภาษณ์ทางไลฟ์สด ไม่ได้ขายจ้างเหมารถด้วยเอาไปถวายครูบาอาจารย์ทั้งหมดเลยน้ำผึ้งบาทหนึ่งก็ไม่ขาย หลวงตาไม่ใช่คนโง่นะ จากในสายตาคนอื่นเขาว่าเราโง่ไปซื้อน้ำผึ้งแพงๆแล้วเอาไป ให้คนอื่น แต่ผลประโยชน์อยู่ตรงไหนรู้ไหม ชาวบ้าน รายได้เขาเพิ่มเท่าตัวเลย ที่รายได้หลักของเขานี่คือน้ำผึ้ง เนี่ย เราต้องหาทางช่วยเขานะพระเนี่ย ถ้ามีสติปัญญาไม่จะไปเอาตังเขาชาวบ้านน่ะตาดำๆอ่ะ เขาใส่บาตรให้กินก็บุญหัวแล้ว หลวงตาว่านะ ขนาดเขาไม่มีข้าวนะ เขายังแย่งออกมาจากครอบครัวเขาเนาะเนี่ยมาใส่บาตรให้พระน่ะ บักแดงเนี่ย ถ้าพระเรามีสติปัญญาจริงต้องมองเห็นความเดือดร้อนของเขาสิไม่ใช่ไป คิดดูนะปีใหม่เนี่ย เขาเห็นหลวงตาทำเนี่ยทั้งหมดเลยสมัยนั้น ทำพระป่ามา ตั้งตำบลนี้เงิน92 บาท เขาไม่มีอ่ะ ถือว่าเป็นเงินมหาศาลมากเลยหลวงตารับพระป่าครั้งนั้น หิ้วใส่เงินเหรียญนี่เป็นถุงเลย โอ้โห ครั้งแรก พระองค์นี้ได้รับพระป่า92 บาทนะ ฮะ ทีนี้หลวงตาได้รับเงินมาเนี่ยเงินมหาศาลมากตอน ฮะทั้งหมู่บ้านทั้งตำบล หลวงตาก็มองเห็นยายคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีลูกหลานก็ไม่มี เลยมอบเงินนั้นให้92 บาทให้ยายคนนั้น ส่วนเราก็อาศัยแค่บิณฑบาต ฉันไปวันๆแค่นั้น ตอนนี้ไปดูบ้านพังแดงเนี่ย เขามีอยู่มีกินใช่ไหม เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ ไปถามดูได้เลยพระองค์เนี่ยไปทำอ่ะ ทีนี้เขาไม่มีข้าว ฮะ หลวงตาก็กลับไปคุยปรึกษาเพื่อนเหมือนเดิมมัน ทำไมเขาจึงไม่มีข้าว ทำไมเขาไม่ทำนามันจะทำนาได้ไงคนไม่มีกินน่ะ มึงจะเอาแรงที่ไหน ฮะพอตื่นนอนมามึงก็ต้องไปหาขอข้าวเพราะลูกมึงหิวอ่ะ มึงจะมีเวลาไปทำนาเหรอไปทำไร่อ่ะ ฮะ มันเหมือนโดมิโนอ่ะ เราก็มองว่าที่เขาไม่ทำเพราะเขาไม่มีโอกาสทำนา เรามองอย่างนั้นนะ เพราะถ้าเขามีข้าวกินเขาทำแน่นอน ฮะ เพราะมันหิวอ่ะมันไม่มีแรงอ่ะ มันก็ต้องไปหาขอข้าวอ่ะ ฮะ จริงไหม 2-3 วัน 4-5 วันอาทิตย์หนึ่งเขาจะกลับมามีข้าวสารมั่งข้าวเหนียวมั่งมา หมาเขาน่ะนะ ย่างกับไดโนเสาร์มีแต่กระดูก บ้าน หลวงตาก็เลยไปคุยกับคนเพื่อน ฮะ กูอยากให้ทำผ้าป่าให้กูหน่อยเว้ย เฮ้ยมึงจะเอาผ้าป่าไปทำอะไรหลวงตาจะเอาพระป่าเอาเงินไปทำอะไร กูไม่ได้เอาเงิน ผ้าป่าเอาข้าวสารว่ะ โอ้ได้เขาจัดทำผ้าป่าข้าวสารมา คนละคันรถปิกอัพเลยนะ เราก็ทำคลังเก็บไว้ ได้ข้าวหลายหลายตันเหมือนกัน แต่เราไม่แจกนะ ถ้าไปแจกคนละ5 โล 10 โลเนี่ย แป๊บเดียวก็หมด แล้วก็ไม่เกิดผล หลวงตากลับไปซื้อเตา ซื้อหวดซื้อหวดหนึ่งก็เดียว ซื้อมาเลย และไปดูเลยยังมีโรงทานอยู่หลวงตา มุงโรงทานทำที่นึ่งข้าว21 เมตรนึ่งเลย ชาวบ้านเขาก็มาแช่ข้าวเหนียวไง เมื่อก่อนเขาถือผีเลยนะ พอเขามาแช่ข้าวเหนียวใช่ไหม ตอนเช้าเขาก็มานึ่ง 20 หวดเลย พระองค์เดียวเนี่ย นึ่ง20 หวดเลย นึ่งเสร็จ เขามาถวายเรา เหลือนั้นก็สละออกชาวบ้านเขาก็ใส่ผ้าบ้างใส่กล่องข้าวบ้างเอากลับไปบ้านเขา ไปให้ลูกให้เต้ากินแล้วเขาก็เข้ามาวัดทุกวันมานึ่งข้าวนะ ฮะ เห็นไหม นึ่งถึงปีพอเขามีข้าวกินเขาไม่ต้องกังวลหรอกเขาก็มีซื้อจอบซื้อเสียมให้เขา เขาก็ลุย ทำไร่ไถนาไปทีละเล็กละน้อยปีเดียวเนี่ยเขามีไร่มีนาเขาได้ทำนาแล้วเขามีข้าวกินเห็นไหม ส่วนกับข้าวเนี่ยเขาหาได้อยู่แล้ว กินอะไรก็ได้จะไม่มีข้าวมันยุ่ง แต่เขาก็ไม่กังวลแล้วเพราะอยู่ในวัดหลวงตานี่มีโกดังเนี่ยมีข้าวสารละ มาม่าเนี่ยเป็นคันรถปลากระป๋อง หลวงตาฉันคนเดียวเนี่ย หรือสององค์หลวงพ่อสุเทพเนี่ย นิดเดียว มื้อเดียว แต่นอกนั้นโอ้ข้าวเยอะ20 หัว เขาก็ ใส่ไป ทำอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็พาเขาทำวัดทีนี้ เขาเป็นโซ่เนาะ อ่านหนังสือก็ไม่ หลวงตาเนี่ยพาทำบางที3 ชั่วโมงอะตอนเย็น นะโมเขาก็นะโมตามตัดตะตัดตะอยู่อย่างเงี้ยจนเขาท่องและหลวงตาก็ให้รางวัลเลยกระตุ้นเขาถ้าใครสวดมนต์ได้ท่องได้กับปาก หลวงตาจะ ให้นาฬิกาข้อมือ โอ้ยมันมาท่อง <laughs> แป๊บเดียว2 อาทิตย์นี่ได้หมดเลยทำวัด แล้วเราก็ไปซื้อนาฬิกาให้เพื่อนออกตังค์ให้ไปซื้อที่อินโดจีน99 บาทเรือนนั้น โอ้ยเขาได้แล้วสวย <laughs> เห็นไหม เนี่ยถามดูเลยหลวงตาทำเนี่ย อย่าไปว่าแต่จอบเสียมนะซื้อให้แม้ก็ต้องไอ้เมื่อก่อนอะไอ้เชือกที่เขาไถนา หลวงตาซื้อให้ชาวบ้านเขาก็ไถนาเขามีควายอยู่แล้ว เขาทำนาตอนนี้เขาบางคนก็ได้100 กระสอบแล้วทีเนี้ย ของครอบครัวเห็นไหม ทุกวันเนี้ยไปหามดูได้เลยเนี่ย มีพระองค์เดียวเลยไปนึ่งข้าวเลี้ยงโยมเนี่ย ทีนี้เราไปบิณฑบาตนะ เขามีข้าวกินสิทีนี้เขาก็ใส่บาตรเลย <laughs> โอ้โหเนี่ยมันก็อยู่ได้เมื่อก่อนทำไมพระอยู่ที่นั่นไม่ค่อยได้ อดอยากกันดารไม่มีกิน เพราะว่าเราพระโยมไม่มีกินมึงจะเอาไหนก็มาใส่บาตรแล้วมึงกิน จริงไหม ไม่ใช่ไปโอ้ย จะไปสอนแต่ธรรมะเขานี่แหละคือสอนธรรมะ มันจะไปรู้เรื่องหรอคนหิวข้าวอ่ะ ไปสอนธรรมะน่ะเขาจะไปฟังอะไรล่ะ ฮะ ดีไหมเขาไม่ต่อยเอา จริงโอ้ยอยู่ไม่ได้อะ พูดอะไรก็ไม่ฟังไม่เชื่อ มึงจะไปสอนเขาเนี่ยนะทั้งที่เขาไม่มีกินเนี่ย อันนี้ไม่ต้องสอนเลย จันชินจันชิน เคารพมาก อนามัยตำบลเนี่ยไม่ได้แจกยาเลย ฮะแล้วจันชินเอาป่วยมาจันชินเอาอะไรให้กินก็หาย เพราะความเชื่อความศรัทธาอะไรเนี่ย อนามัยต้องเอายาน่ะมาไว้ที่วัดให้หลวงตาแจก ใครเป็นไรจัดไว้ให้เขาไม่ไปเอาละ แล้วไปถามรู้เนี่ยไม่ใช่ หลวงตาเนี่ยเป็นตำนานเลยนะบอกให้ มันไม่ได้มาง่ายๆหรอกพระสิ้นคิดเนี่ย อย่ามาขี้โม้นะอย่ามาพูดนะหลวงตาทำมาตลอดชีวิตนะเครดิตเนี่ยไม่ได้สร้างมาวันเดียวนะ สร้างมาแต่เล็กจนโต จะบอกให้ คนคนนี้เชื่อหัวใจตัวเองมาก ฮะ จะบอกให้ ไม่กลัวเลย ไม่ก้มหัวให้กิเลสหรอก คนคนนี้นะพระสิ้นคิดเนี่ยนะ ไม่เคยก้มมีสองคนที่นั้นสองประเภทนั้นที่หลวงตาก้มหัวให้ เมื่อก่อนนะเป็นโยมนะหนึ่งช่างตัดผมสองผู้หญิง <laughs> นอกนั้นมึงอย่า จริงๆ ความอยุติธรรมเนี่ยไม่ชอบ จริงครับเนี่ยตั้งแต่เป็นโยมก็ตาม ยอมอ่ะหลวงตาเนี่ยกล้าพูดเลยแหละไม่อายหรอกเพราะว่ามันความจริง โดดเด่นมาก จะตัวเองนี่มีตังอยู่เนี่ยเห็นคนอดข้าวเนี่ยตัวเองก็หิวอยู่สามารถซื้อให้คนอื่นกินตัวเองนั่งดูเขากินได้ หลวงตาเนี่ย เป็นโยมนะ จะบอกให้ มา ถ้าใครสงสัยจะพาไป ย้อนรอยดู ฮะ ไม่ต้องไป นั่นนะ มันต้องอย่างนี้นะพระเรา เป็นโยมก็ไม่ทำแล้วความชั่วนะ บอกให้อย่าว่าจะบวชหรือยังไม่บวชก็ไม่ทำ ฮะ จะบอกให้ อย่าเอามาตรฐานของตัวเองไปวัดคนอื่นอย่าเอามาตรฐานของคนอื่นมาวัดตัวเอง คนเรามันไม่เหมือนกันหรอก คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ฮะ จะบอกให้ ธรรมะก็เหมือนกันคนที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ ฮะสมกับเป็นลูกตถาคตจริงๆศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาคนขี้ขลาดนะตาขาวหล่อๆแหละ หัวใจตรงนั้นต้องเด็ดเดี่ยวมั่นคง มองเห็นเพศภัยของวัฏสงสารจริงๆนะ ฮะ นั่นมันต้องเป็นอย่างนี้ ฮะ เฮ้ยมีคนดูไหมกูพูดขนาดนี้
326ค่ะ
โอ้โหแสดงว่ามันฉลองปีใหม่ยังไม่ตื่น <laughs> กูก็น็อกเหมือนกัน <laughs> เสียงเพิ่งมีหน่อยหนึ่งนะ เมื่อคืนเนี่ยเขาอยากให้ไปเทศที่นั่น กูไม่ไหวเลยให้ครูบาฉายแทน ดีนะมีครูบาฉายว่าถ้าไม่มีกูตาย มีครูบาฉายครูบาทุย แต่จะให้รับแขกแทนก็ไม่ได้นะเข้าห้องบับเลยครูบาฉาย เข้าจะรู นั่นนะล็อกประตูด้วย <laughs> พอเข้าไปเราค่อยออกมานั่ง โอ้ กูนี่อ่านเลย เป็นภาษีอ่านแล้วกูเนี่ย <laughs> อ่านจริงๆ <laughs> ปีใหม่นี้นะ พรที่ดีต้องนำเอาศีลเอาธรรม ฮะเข้ามาสู่จิตสู่ใจตัวเองเด้อ นะ อย่าเอาอย่างอื่นเลย นะ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศโลกานี่โลกะโลกินคือมนุษย์นะ ฮะจำไว้จะพากันอยู่ยังไงล่ะ ฮะ โอ้โห ขับรถชนกันก็มี แทงกันก็มีโอ้โหไม่กลัวเขาเจ็บยังไงวะ ฮะ จริงไหมแค่เสี้ยนตำนิดหน่อยก็เจ็บอยู่แล้วนี่มีดจะแท้แทงท้องมันไม่ตายก็ไม่รู้ไปเนี่ย ดีนะไม่ใช่ท้องกู <laughs> ลองแทงตัวเองดูนะ ถ้าจะไปแทงคนอื่นมันจะเจ็บไหมล่ะ ฮะทำไมก็โอ้โหเก่งนักเลยไปแทงคนอื่นแทงตัวเองสิ ฮะ จริงๆไม่เจ๋งหรอกไปแทงคนอื่น ฮะเพราะว่าตัวเองไม่ได้เจ็บเนาะ ลองแทงตัวเองจุ๊บสิโอ้กูจะไหว้มึงเลย <laughs> ฮะลองดูนะยอมลองอาจจะยอมเลยฮะ ลองแทงตัวเอง <laughs> ถ้าไม่แทงคนอื่นกูไม่โอ้กระจอกมาก มันยิงก็ต้องยิงตัวเองนะพวกที่มีปืนนะ ใส่เลยตู้ม <laughs> กูจะกราบเลยนะหัวใจเธอมันน่ากราบเลยนะ <laughs> นะผู้เบศเนาะ <laughs> อันนี้ไปแทงคนอื่นแม้ตัวเองไม่ได้เจ็บมันก็แทงได้ใครก็แทงได้ ฮะอันนี้ไปแทงตัวเองนะ เหมือนธรรมะก็เหมือนกันความรู้ก็เหมือนกันเอามาแก้มาไขตัวเองนะ ไม่ใช่ไปแทงคนอื่นความพูดก็นะ จริงไหม จะสร้างคนคนหนึ่ง ใช้คำพูดหมื่นคำพันคำ จะทำลายคนคนหนึ่งใช้คำพูดไม่กี่คำหรอก นะ สมควร เป็นครูบาอาจารย์สมควรแก่ธรรมนะค่อยมีธรรม นะ ต้องสำรวจตัวเองอย่าไปสำรวจจากคนอื่น นะปีใหม่ปีนี้นะให้พัฒนาตนเนอะ นะ จำไว้ เอาวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ สาธุ เนาะ มันเริ่มหลายตัวขึ้นแล้วนะไอ้ไม่ <laughs> มันเป็นคน